ແກງໄມ້ເດີ ตอนเที่ยง.
ข้าวเที่ยงบ่
โอ้ สาวเจนกินข้าวเจ้า
อย่าถ่ายน้องคน
ฮะ
เอามัน
ยังบ่ร้อน
ได้แซ่บบ่ แกงหน่อไม้ตอนเที่ยง?
แซ่บ แซ่บอยู่บ่เนาะ
บ่มีกระดูกหมูใส่เนาะ
ต้องหวดนั่นแหละ
เดี๋ยวหำออกมาเด้อหำ
บ่ออกดอก
พี่น้อง แกงหน่อไม้ คนต่างถิ่นบ่แขก
คนไทย คนแขกก็มีบ่
แขก
คนแขกมากินข้าวเที่ยงพุ่นเนาะ โอ้ มาแต่ไกล มาแต่เซโน
แซ่บ แซ่บ
เซโนผักห้วยบ่
เซโนผักห้วย
แซ่บบ่หำ
ไผไปหา
คนเดียว
โอ้ ไปคนเดียวอีก
หาคนเดียวอีก ได้จักโตจิหล่อนะ สี่โต
หมุบเอา เออ ให้หมุบเอา พอดีก็หัวแล้ว
เป็นกะซ่างมันเนาะ
เออ ก็ได้เฮาดังอยู่
เจ็บก็เจ็บกะซ่างมันเนาะพ่อ
มันจะเอ้ยผูกขังเอาได้บ่
มันก็คืออ่อนเฮาไง
เอาเหรอ เอาอยู่
ทางไกลอะ มันก็งอนเต็ม
แซ่บอยู่บ่แกงหน่อไม้นะ อันที่เทศมากเลยเนาะ อันปลาแดกตื่มไปได้นะ เค็มๆ คืนๆ บัดเนาะใส่
ยังว่าจาง
เอาบ่ข้าวเจ้าครับ ฮะ
จากหุงแต่คืนอยู่ไอ้แหละ มันฮ้อน มื้อตอนเที่ยงให้บ่แลงให้ได้น่ะ มันฮ้อน อากาศฮ้อน อันนี้ใบอีหยังเกาะ
ฮะ จิหล่อเพิ่นจักโตบ่
เดี๋ยวของโตนะใส่ใส่นะ บ่กินนะ
บ่กิน บ่กินจิหล่อ แล้วแล้ว
เป็นน้ำย่าน
เอามานะ มันขี้เดียจ
กินแต่น้ำมัน แกงหน่อไม้ก็ตอนมันก็บ่กิน
บ่มีไผเอาตอน
ตักเอาเองก็ใหญ่เลย เบาเพิ่นแหละ
เอาเอง มักตอนใดเฮาก็ตักเอา มักตอนนี้
เหรียญบ่มีไผเฮ็ดเนาะ
มันบ่มีเหรียญ เอ้า
เอาเหรียญนี่
อันนี้คือเหรียญเลย
มันก็ว่ามันคือเหรียญมัน
กินคนไทยมันแล้วเหรียญ
มันมนๆ มันคือเหรียญ
เหรียญมันคือเหรียญ
โอ้ย ดำนาก็แดดๆ เด้ ไอ้หัวซักกะเทกูขี่ซี่กะเดี <laughs> ฮ้อนแดดเด้ <laughs> เออ อีนายเป็นหยังคือก้มแฮงเด้อ เพราะว่าแท้หัวซักมันฮ้อนแฮง ดำลงไปก็เหี่ยวขนาดนั้น คือเราเห็นเขียว ยามมื้อเช้าคืออยู่
กลางเว็นแดดเนาะ เจ้าได้ดำแล้วบ่
ละหว่านเลย
พอ พอ พอ
ฮะ
หว่านส่วนหนึ่ง เอาอยู่บ่เหรียญน่ะ เอาไปพอแล้ว โอ้
เห็นเขาท่านี่จ้ะ เห็นเขาท่ามา เห็นเขาท่า หัวเขาท่ามาเขาว่า
อ๋อ มาบ้านเด้ มาหลิ้นนั่นนี่นะบ้าน
บ่จักถ้วยละหำ
เดียวแล้ว
อายุบ่
มันปิ้งอันนะ ปอมตัวสองตัว
น้ำเด้ ห้าม ห้าม ห้าม
เลย
เด้น้ำนะ มันยังบ่จอกนะ ส่งแตกเป้าซะ น้องเกินเสายังแตก
อ้วนก็อ้วน เออ บ่ได้ดอก
บักเกดนั่นนะ
กี้ตอนมันยังไหนเนาะ ตอนมันโซ่เนาะ จ้อยๆ ตอนมันโซ่ มันมาแต่ผ่า โอ้ อ้วน
มาชมแม่บ่
แม่เห็นยังว่ามันมีแม่ อันนั้นแม่มันสิได้อ้วน
คำเขามันไม่สิน้อยไอ้เหี้ย
มันใหญ่แล้วจับมันเบิ่ง
คำเขามัน
อ๋อ
บวม โอ้
เห็นยังว่ามีแม่พาอ้วน กล้อง
แม่เขาคือเอาเขาไปกิน
ขึ้นของมา
โอ้ย บ่ฮู้
เดี๋ยวมื้อตลาดที่เราเด้อ
แล้วไปอีก
เจ้าสิไป
ตลาดใช่น่ะ นั่นแหละ เอาออก
เมียก็อ้วน ลูกก็อ้วน
อวบ
มีแต่คนอ้วนเฮือน
อ้วนทั้งมัน เต็งไผก็ได้
เนาะ
ผู้ละผู้ชายอ้วนคัก
อ้วน อ้วนสั่งมาบางทีละเต็งไผก็ได้ ให้มันย่านเขาอ้วน
จะเพิ่นได้ครับเพิ่นเขาสิ
ເອົາມາ ຊິເອົາໃຫ້ເຂົາ.
ໂອ້ ເບິດຈານໜຶ່ງຍັງບໍ່ອີ່ມຕິຄັບ. ພໍແລ້ວກິນນະ ກິນແລ້ວ. ໂອ້ ໂອ້ ຈົນເອື້ອມລະ.
ມັນເພິ່ນໄປຫາແນວອື່ນບໍ່ໄປ ເຂົາໄປຫາໜໍ່ໄມ້ລະໄປຢູ່ ແນວເທີກິນ.
ຖ້ວຍທີສອງບັດເນາະ ເບິດອີກ.
ທີສອງມັນ.
ພຸງມັນຈີກຕັ້ງແຕ່ກິນເຂົ້າເດັກນ້ອຍເລີຍ ພຸງຈີກ.
ກິນເຂົ້າທີ່ແລກໆ ແຕ່ນ້ອຍນະ ພຸງຈີກເລີຍ. ເອີ
ກອງຮ້ອນ.
ໄປມັນບອກສອງ
ມື້ອື່ນບໍ່ຈ້ະ.